สาวกฮีโน่ต้องถูกใจสิ่งนี้ค่ะ นี่เลยฝาแฝด HINO VICTOR 500 นะคะ คันนี้นะคะ 344 แรงม้านะคะ ปี 64 ค่ะ ปี 64 ทั้ง 2 คันเลยนะคะพี่ขา นี่เลยนะคะ เก็บงานมาแล้วสวยๆ ทั้ง 2 คันเลยนะคะไปเดี๋ยวเราพาไปดูแต่ละส่วนกันนะคะ นี่ให้ดูกันก่อนเลยว่าโฉมหน้าของเขานะคะ เหมือนกันเป๊ะนะคะ ปีเดียวกันนะคะ ก่อนที่จะไปดูเครื่องยนต์นะคะ แวะมาดูนี่กันก่อนนะคะ พี่ขาเป็นแบบ 10 น็อตนะคะพี่นะคะใหม่ๆเลยนะคะ เก็บสีล้อกระทะมาให้แล้วนะคะ สภาพยางก็ถือว่ายังดีอยู่นะคะร่องยังลึกอยู่เลย นี่นะคะ เราเก็บสีมาให้แล้วทั้งคันนี่เลยเห็นไหม นี่ เก็บงานเก็บสีมาให้แล้วนะคะ อันนี้รีวิวกันแบบท่ามกลางสายฝนไปเลยนะคะ พี่ขา แล้วทั้งสองคันนะคะ ยังมีแท่นวางล้อให้ด้วยนะคะ พี่ขานี่เลย บอกเลยว่าถ้าใครได้ไปนะคะ ถือว่าคุ้ม จะซื้อแบบแพ็คคู่สองคันเป็นฝาแฝดไปเลยก็ได้ หรือจะซื้อแยกคันก็ขายค่ะพี่ ไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ นี่ให้ดูสภาพกันต่อเลยนะว่าบางคนเขานะคะ ก็สภาพดีนะคะ นี่ทั้งสองคันนะคะสีล้อกระทะแล้วก็เก็บมาให้นะคะล้างทำความสะอาดมาให้ในระดับหนึ่งนะคะพี่ขา เลขไมล์คันนี้หนูจะขึ้นไว้ตรงนี้นะคะ และเลขไมล์คันนี้หนูก็จะขึ้นไว้ตรงนี้นะ นี่เลยนะคะ พี่ขาตัดสินใจกันดีๆนะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ข้างบนนี้เดี๋ยวหนูจะขึ้นไว้ให้นะ แล้วถ้ามาจองกับเราหน้าร้านนะคะลุ้นรับรางวัลใหญ่หน้างานกับเราไปเลย อย่าลืมนะคะรถบรรทุกมือสองต้อง KUM ค่ะ มาซื้อหรือมาจองกับเรานะคะ มาลองขับลองขี่กันได้นะคะพี่ขาไปเลย